ต้องบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ นายณภัทรเผยยังคบกับแพทณปภาเหมือนเดิมแค่งอนกันละค่ะ ก่อนหน้าทำเอาแฟนคลับใจหายแพทณปภาพูดเหมือนว่าเลิกลากันนายณภัทรเป็นที่เรียบร้อยทำให้แฟนคลับหลายคนสงสัยว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และนอกจากนี้นะคะยังออกมาโพสต์ข้อความชวนสงสัยนะคะ โดยเจ้าตัวอย่างแพทณปภาโพสต์บอกว่าอาการเบื้องต้นไม่มีไข้อาการทั่วไปไม่มีแฟน แฮชแท็กหวานเจี๊ยบ คุณแม่ลูกหนึ่ง ทำเอาชาวเน็ตก็สับสนหนักแล้วค่ะ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าทั้งสองปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ ด้าน ไอ จี ของนายณภัทรก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี บอกว่าตอบข้อความไม่ทันเลย ยังคบกันอยู่นะครับ งอนกันนิดหน่อย แต่ปรับความเข้าใจกันแล้วครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณนายออกมาเปิดเผยและชี้แจงให้ได้ฟังกันค่ะ